มหาวิทยาลัยแม่โจ้ร่วมกับชมรม saratamlanna ขอเชิญชวนชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง ร่วมฟังการบรรยายและปฏิบัติธรรม วันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 ณ หอประชุมกาญจนาภิเษก รัชกาลที่ 9 มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เวลา 7 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาในงานมีการแจกหนังสือธรรมะซีดีธรรมะ มีอาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน องค์บรรยายในงานพระธรรมมังคลาจารย์สิริมังคโลหรือหลวงปู่ทอง พระครูวินัยทรทรงศักดิ์วิโนทโกหรือหลวงพ่อเอี้ยน หลวงพ่อทีวิจิตธรรมโม ดร.สนองวรอุไร สัพพทานังธรรมชานังชินาติการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง โปรดสำรองที่นั่งและสถานที่รับบัตรฟรีธรรมะเปลี่ยนชีวิตครั้งที่ 4 วันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 เชิญรับบัตรได้ที่โชตนาคลินิกร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านคุ้มวัดบันเสาศูนย์หนังสือพุทธธรรมวัดอุโมงค์งานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชั้นหนึ่งสำนักงานอธิการบดีและห้างหุ้นส่วนจำกัดเชียงดาวเทคคอมพิวเตอร์อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ สอบถามรายละเอียดได้ที่โทร 053 215 561 081 884 3524 หรือที่ www.saratamlanna.net
Maejo University together with Saratamlanna Association extend invitation to people of Chiang Mai and neighboring provinces to Buddhist seminar. The event is at Kanchanapisek Auditorium, Maejo University. The event is from 7 a.m. to 5 p.m. on Saturday, July 2nd, 2554. Complimentary food and drinks will be served all day. The speaker are พระธรรมมังคลาจารย์ หลวงปู่ทอง พระครูวินัยทรทรงศักดิ์ หลวงปู่เอียน หลวงพ่อที วิจิตะ ธัมโม ดร.สนอง วรอุไร Please reserve free tickets at โชตนาคลินิก บ้านคุ้ม Noodle House วัดปันเสา Book Center วัดอุโมงค์ เชียงดาวเทคคอมพิวเตอร์เชียงดาว or you can call at 053 215 561 and 081 884 3524.